เจริญพรท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลาย หลวงพ่อสังคมได้สัตหะมา ที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ครับเพื่อมาต้อนรับคณะ ปริญญาเอกของมจรครับ โดยมีท่านรองเจ้าคณะอำเภอด้วย คณะสงฆ์และก็ฆราวาสญาติโยมที่เรียนรู้เรื่อง โคกหนองนาสันติศึกษาโมเดลของศาสตราจารย์ดร.หรรษาครับวันนี้ได้มาเตรียมการเรียนการสอนถวายครูบาอาจารย์และก็คณะนิสิตนักศึกษาปริญญาเอกครับ ท่านบอกสนใจเรื่องธนาคารน้ำด้วยผมก็เลยพาพี่ชายซึ่งเขาเป็นเจ้าของที่ครับคุณสงครามขุนสิริ ได้มาเล่าให้ฟังว่าไอ้โคกหนองนาธนาคารน้ำมันเป็นอย่างไรวันนี้นี่คือบ่อธนาคารน้ำเจ้าของพามาดูว่ามันเปี่ยมล้นไปด้วยน้ำใสสะอาดแค่ไหนเอาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังสิ
ครับสวัสดีครับ คือธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ การขุดโคกหนองนาก็เริ่มจากพระอาจารย์สังคมนะครับที่ เป็นพี่เลี้ยงและแนะแนวให้ขุดลักษณะไหนการขุดบ่อ ลึกเข้าไป 6-8 เมตรนะครับ เฉพาะเนื้อบ่อนะครับ6 เมตร ครับ เมื่อ6 เมตรแล้วเราก็ต้องเจาะสะดืออีก2ที่ในบ่อเดียวกันลึกอีกประมาณ3 เมตร 2-3 เมตรนะครับ เพื่อที่จะให้เป็นสะดือน้ำ ครับเมื่อ กักเก็บน้ำเสร็จน้ำข้างล่างใต้ดินนะครับก็จะผุดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาจะทำให้น้ำใสแล้วก็น้ำไม่ขาดตลอดเวลา
อย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ
กี่ปีแล้วเนี่ยที่ขุดเนี่ย
อันนี้4 ปีนะฮะช้าจากพระอาจารย์สังคมอยู่6 ปี ครับ
วันนี้ท่านผู้ชมครับพา พี่ชายมาดูพื้นที่ที่เราขุดเป็นโคกหนองนาธนาคารน้ำครับ นี่คือพื้นที่ของ โยมพี่สงครามซึ่งแต่ก่อนเขาก็ไม่เชื่อจนในวันนี้ครับ ได้พิสูจน์ได้เห็นว่าถ้าทำโคกหนองนาแล้วก็เจาะสะดือน้ำลงไปด้วย ที่ โยมพี่สงครามบอกว่า บ่อเนี่ยเนื้อบ่อจะ3 เมตรหรือ5 เมตรก็ตามนะครับจะต้องเจาะสะดือบ่อ อีสานเอิ้นว่านำสางลงไปอีกอย่างน้อย2สะดือนะครับ รวมแล้วก็จะเป็น8 เมตร หรือหลวงพ่อสังคมได้กราบเรียนถามหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระนิเทศศาสนคุณท่านบอกว่าให้ดีที่สุดคือต้องทำสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาครับก็คือเจาะ3สะดือในบ่อเดียวซึ่งบ่อนี้ก็20คูณเท่าไหร่ครับ20เมตรคูณ30จริงๆแล้วต้อง20คูณ40ครับท่านผู้ชม วันนี้พาท่านผู้ชมมาดูโคกหนองนาธนาคารน้ำของพี่สงครามนะครับซึ่ง ได้พิสูจน์แล้วว่ามีน้ำอย่างแท้จริงนะครับไม่เคยขาดเลยใช่ไหม
ไม่ขาดครับ
มีน้ำใช้ตลอด
น้ำใช้ตลอด
ดังนั้นวันนี้ได้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมครับเดี๋ยวไปดูอีกบ่อหนึ่งซึ่งอยู่ฝั่งโน้นครับทำให้เชื่อมกันนะครับก็เป็นสะดือบ่ออีก ดังนั้นท่านผู้ชมครับถ้าท่านสนใจ อยากจะเรียนรู้เรื่องโคกหนองนาธนาคารน้ำศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ พอมีน้ำก็มีชีวิตเพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยพระองค์เน้นเลยว่ามีน้ำก็มีชีวิต ดังนั้นศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงหรือศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์จึงเน้นเรื่อง ธนาคารน้ำด้วยนะครับเพราะว่าอีสานบ้านเฮามันแห้งแล้งครับ ดังนั้นโคกหนองนาจึงต้องเจาะสะดือเป็นธนาคารน้ำด้วย เป็นอินโนเวชันนวัตกรรมที่ พี่น้องหลายคนยังไม่เข้าใจนะครับ และบางท่านก็ ไม่เข้าใจเรื่องโคกหนองนาจริงๆครับก็นำไป discredit หรือนำไปพูด จาบจ้วงทำให้เสียหาย ในเรื่องของโคกหนองนาอีกก็มากมายเพราะว่าขุดแล้วไม่มีน้ำ เพราะว่าเขาทำไม่เป็นนะครับ ดังนั้นท่านใดที่สนใจอยากจะพิสูจน์ ว่าโคกหนองนาธนาคารน้ำเนี่ยมันได้ผลจริงๆก็ขอเชิญแวะมาที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์นะครับเล่าให้ฟังซิบ่อที่เราเห็นเนี่ยเป็นยังไงบ่อนี้รู้สึกจะเป็นรูปเมล็ดพันธุ์ใช่ไหม
ใช่ครับลูกเมล็ดพันธุ์เมล็ดถั่ว
เมล็ดถั่ว นะครับท่านผู้ชมครับ free form นี่คือแบบ free form นะครับมีกังหัน ชัยพัฒนาแบบประยุกต์ นะครับเติมออกซิเจนอยู่ตลอดเวลา เมื่อมีแสงแดดครับ ท่านผู้ชมง่ายที่สุดก็คือ แล้วทีนี้ต้นไม้โอ้โหทำไมงามสูงใหญ่ขนาดนี้เพราะอะไร
ครับ เพราะมันมีน้ำนะครับ
พอมีน้ำ
ปกติน้ำนี่เป็นหัวใจของการทำเกษตร ถ้า ไม่มีน้ำมันก็ไปลำบาก เมื่อมีน้ำปุ๊บเนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างได้มันอยู่ที่ความขยันของเราเอง ขยันเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะ
นี่แหละคือโคกหนองนาธนาคารน้ำ ท่านผู้ชมครับเจ้าของพื้นที่
ต้นไม้ก็
ต้นไม้เพียงแค่เนี่ยเข้าปีที่4ใช่ไหม
โตขึ้นนะฮะ ครับ ครับอีก 3-4 เดือนนะฮะก็ปีที่4
โอ้นี่ก็ถือว่า3
ครับ
ปีกว่าๆครับท่านผู้ชม นี่คือประดู่กิ่งอ่อนครับ สูงท่วมหัว10 เมตรได้แล้วมั้งครับนี่
ครับเพราะว่าเราปลูกในโซนเดียวลักษณะของต้นไม้4ต้นในหลุมเดียว
เพราะ คือโดยมีอะไรเป็นพี่เลี้ยง
เป็นหลุมพอเพียงครับกล้วยนะครับ
มีกล้วยครับปลูก
เราเอากล้วยเป็นที่เลี้ยงเมื่อต้นไม้โตขึ้นกล้วยเราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วครับ
ใช่ใช่นี่ เล่าให้ฟัง
กล้วยมันก็จะได้
อ๋อกล้วยนี่ตายไปแล้ว
หมด ครับกล้วยจะต้องตายครับ
จะเหลือหน่อเล็กๆก็เอาไปปลูกที่อื่นได้ใช่ไหม
แต่จะลดอะไรเล็กไปปลูกที่อื่นได้ครับ
ท่านผู้ชมนี่คือการปลูกแบบหลุมพอเพียง หลายคนถามหลวงพ่อหรือว่าหลายคนเอ้ยปลูกป่าจะได้กินอะไร เป็นยังไงอธิบายให้ฟังซิปลูกป่าแบบ โคกหนองนาแบบเกษตรแบบ หลุมพอเพียงเนี่ย มันได้กินทันทีท่านผู้ชม 2-3 อาทิตย์เนี่ยผัก นะคะน้าผักกาดที่เราหว่านลงไปในหลุมเนี่ยครับ ก็ได้กินแล้วจากนั้นก็มีพริกมะเขือซึ่งเขาเติมไว้ขิงข่าตะไคร้ก็ได้กินนะครับนี่คือโคกหนองนาธนาคารน้ำสุรินทร์ของ คุณพี่สงครามขุนสิรินะครับซึ่งแต่ก่อนเป็นไงเชื่อไหมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อครับผมเป็นคนที่ต่อต้านโคกหนองนาที่สุดเลยครับ
ครับ อืม อืมอืม
เพราะโคกหนองนานี่เมื่อก่อนนี่เราไม่มีความรู้เราก็จะทำเป็นลักษณะของ ไร่นาสวนผสมไร่นาผสมผสานมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามที่ชื่อ แต่ที่ทุกคนเห็นก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็มีพวก กล้วยพวกอะไรอยู่นิดๆหน่อยๆ 3-4 ปีก็เป็นหัวโลนอีกผมมองเห็นอย่างนั้นหลายๆคนที่ทำ
อืม ก็เลยไม่เชื่อ
คือไม่เชื่อเพราะว่าเรามาไม่ถูกทางเรามาไม่มีความรู้ที่จะทำยังไม่มีผู้แนะนำแล้วก็ยังไม่มีผู้สำเร็จเลย
อืม
เราก็ต่อต้านเสียดายนะไร่เสียดายนาอยู่แล้วครับเมื่อพระอาจารย์สังคมมาแนะนำแล้วก็เชิงบังคับด้วยซ้ำไปครับผมก็กั้นใจทำ โดยที่แบบว่าไม่ได้เชื่อมาก่อนอยู่แล้วเหมือนกันว่าจะต้องเป็นผลสำเร็จแน่แต่ทำเพื่อความ
ถูกบังคับ
ถูกบังคับ
อืม
ใช่ถูกบังคับให้ทำ
แล้วตอนนี้เป็นยังไง
ทีนี้
ดูของเธอทางซ้ายมือเห็นไหม
ใช่ครับ
ต้นไม้ดูดิ
ครับ
นิดเดียวดูมาดูของหลวงพี่ดิ
ครับ
ที่ทำแล้วเป็นไงโอ้โหท่านผู้ชมเนี่ยเป็นยังไงเล่าให้ท่านผู้ชมฟังสิ
ครับ เมื่อก่อนที่หลวงพ่อของหลวงพ่อนะฮะโตวันโตคืนแล้วก็โตอย่างนี้ได้นะครับเพราะว่าท่านทำมาหลายปีกว่าผม
คือบังคับแบ่งพื้นที่เลย
ถูกบังคับแบ่งพื้นที่ว่าถ้ามึงไม่ทำกูก็จะเอาพื้นที่หมดกูไม่ให้มึงท่านว่าอย่างนี้ผมก็เลยบอกว่าเอาทำแบ่งเลยอย่างนี้
อืม แบ่ง อืม
แบ่งด้วยความสะใจเอาเถอะหลวงพี่แบ่งแล้วก็ไม่ไปให้ใครหรอกกูก็จะทำนาเหมือนเดิม
อืม
ทีนี้ เมื่อท่านบอกว่าทำไปก่อนเถอะให้ปลูกต้นไม้ต้นอะไรไป3 ต้น 4 ต้นในหลุมเดียวอย่างนี้ ผมก็ไม่เชื่อเหมือนเดิม
ก็ขัดใจ
ก็ยังขัดใจเพราะยังปลูก
บางทีแอบถอนทิ้งเลย
ออกถอนทิ้งแล้วก็ปลูกต้นเดียวเดียวๆเหมือนเดิมเพราะว่าต้นเดียวเดียวๆเนี่ยผมเห็นในเพื่อนที่เป็นโคกเหมือนกันมันโตมันสูง
อืม อืมเห็นไหม อืมอืม
ครับมันจะเอาให้ใหญ่ผมก็มีความคิดว่าผมจะต้องทำให้ใหญ่ให้โตกว่าของอาจารย์ที่ผ่านมาเพราะว่าผมทำทีหลังนี่ถูกบังคับก็เลยตัดสินใจเอาทำก็ทำพอทำปุ๊บปลูกเดียวๆเอาต้นไม้มันตายไปเรื่อยตายไปเรื่อยมันก็โหลนไปเรื่อยโหลนไปเรื่อย
อืม อืมอืม อืม อืม แล้วเป็นไงพอทำปลูกเดี่ยวๆเป็นไง เออเห็นไหม เพราะอะไรมันไม่มีอะไรเลี้ยง
มันไม่มีกล้วยไม่มี
อ่า
ต้นไม้4 ต้นในหลุมเดียว
อืม เห็นไหมครับ
ครับผมก็ไม่มีใครดื้อเท่ากับผมหรอกครับหัวรั้นเท่ากับผมเก่งกว่าผมก็ไม่มี
ตอน อืมอืม อืม ตอนนี้เชื่อแล้ว
ความเก่งของผมไม่เชื่อใครเลยเมื่อก่อนไม่เชื่อหูเด็ดตีนขาดก็ไม่ทำ แต่ทุกวันนี้ก็
ยอมแล้ว
ยอมแล้วครับเพราะว่า ถ้าใครไม่ก็เหมือนหลายๆคนอาจจะดื้อเหมือนผม
อืม
อาจจะดื้อและไม่เชื่อฟังใครแค่ไอ้ปลูกต้นไม้ทำไมจะต้องไปอบรมจะต้องไปเรียนรู้ในสิ่งที่เขาพวกเขาที่สำเร็จแล้วครับเพราะว่าเราน้ำเต็มแก้วแล้วไม่เชื่อใครไอ้แค่ปลูกต้นไม้จะไปอบรมทำไม
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
คิดว่าปลูกแล้วได้สบาย
โอ้ก็มันได้สบายไม่เอายอดปลูกเราเอา
อืม
ลำต้นปลูกแต่เมื่อจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างที่เราคิด มันมีเทคนิคมีหลายๆอย่างที่
ที่เรายังไม่รู้นะ
ที่เรายังไม่รู้แต่เราก็อวดฉลาดว่าเราเก่งแล้ว
อืม
ครับ
ไม่เป็นไรตอนนี้ยอมแล้ว อยากจะเชิญชวนผู้มาดู
ยอมนะครับยอมอยากเชิญชวนนะครับผู้ที่ทำใจยังไม่ได้ครับผมเข้าใจนะว่ากว่าจะทำได้มันลำบากมากจะต้องเสียพื้นที่เสียไร่เสียนาอยู่ๆเพราะว่าเราปู่ย่าตายายเราเคยทำไร่ทำนามาตลอดเราปลูกฝังในที่นั่น แต่มาคิดย้อนหลังอีกทีว่าทุกวันนี้ เรามีหนี้เยอะเพราะอะไรเพราะการทำไร่ทำนานี่แหละเป็นต้นเหตุ
อืม
เรามีกิน ครับแต่เราไม่มีใช้หนี้
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้หนี้สินมันเยอะ
อืม
ยิ่งทำนาก็ยิ่งเยอะยิ่งเยอะ
ยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้
ยิ่งเยอะทำยิ่งเป็นหนี้
เมื่อก่อนคุยเหลือเกินท่านผู้ชมว่าทำนาได้หลายแสนต่อปี
เมื่อก่อนเนี่ยผมทำนา250ไร่คนเดียวยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้
อืม อืม อืม
ครับ
แต่ตอนนี้สบายแล้วทำน้อยแต่ได้มาก
แต่ตอนนี้ก็ทำน้อยแต่ได้มากมันอยู่ที่ว่าเราขยันขนาดไหนต้องการเงินขนาดไหน
นั่นแหละตอนนี้ท่านผู้ชมครับ
ครับ
พาพี่ชายมาเห็นกับตาว่า อายุจะ60อยู่แล้วเพิ่งมาเจอความสุขเพื่อนบอกว่าถ้ารู้อย่างนี้ทำมาตั้งแต่เกิดแล้ว
ครับ ใช่ครับถ้ารู้อย่างนี้นะผมทำมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วโดยไม่ต้องไปทำโรงงานเจ๊ง
อืม
ไปทำนาเจ๊งติดหนี้ติดสิน
อืม จนทุกวันนี้
ครับ ผม
แต่ยังดีเกือบหมดแล้วนี่
ใช่ผม
ทำเกษตรพอเพียง
ติดหนี้ 2-3 ล้าน 4-5 ล้านเพราะการวิ่งเต้นในเศรษฐกิจของเงินนะครับวิ่งตามเงินตลอดวิ่งตามรายได้วิ่งตาม เศรษฐกิจปัจจุบันทุกวัน
ตอนนี้ทำเศรษฐกิจพอเพียงแล้วทำโคกหนองนาแล้วเป็นยังไง
ครับตอนนี้ทำเศรษฐกิจทุกวันเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยผมเอาตีนก่ายหน้าผากเพราะว่าหนี้สินเยอะจะทำยังไงถึงจะมีหนี้
หมดหนี้หมดสิน
เอาเงินใช้หนี้หมดสินทุกวันเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรมาก ปูปลาในน้ำเราก็มีกินข้าวเราก็มีกินแล้วก็ต้องทำเยอะ
ทำน้อยๆแต่ได้เยอะ
ทำน้อยๆเลี้ยงกบเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ผลไม้ต่างๆเรามี
ท่านผู้ชมมาดูนาข้าวเขาสิครับเขียวขจีสวยงาม ท่านผู้ชมเนี่ยที่ พี่ชายครับบอกว่าทำน้อยแต่ได้มากครับคือการทำ นาแบบปราณีตนะครับแบ่งพื้นที่ให้ได้สัดส่วน30 30 30 10 ดู
มาดูไร่นานะครับไร่นาไม่ต้องทำมากหรอกครับทำเพื่อกินพอกินเมื่อก่อนที่เราทำนาอยากได้เยอะๆเพราะอะไรต้องการเอาไปขายใช้หนี้ครับใช้หนี้อย่างเดียว ครับบางเจ้าเนี่ย เขาขายอะไรนะขายข้าวดิบจนหมด ครับเพื่อจะเอาไปใช้หนี้เท่านั้นเองบางเจ้าบางทีก็ยังค่าไถค่าเกี่ยวแทบจะไม่พอครับแล้วมันจะเอาอะไร มาเหลือล่ะครับ ครับ เมื่อก่อนผมก็เถียงปูปูปลาปลาเหมือนกันแหละว่าทำโคกหนองนาจะเอาอะไรกินจะเอาอะไรใช้หนี้ครับ
อืม
ผมตอบไม่ได้หรอกเมื่อก่อน ผมก็เป็นคนที่ ทุรังดันเหมือนกันว่าจะเอาอะไรใช้หนี้จะเอาอะไรค่าไฟค่าอะไรอย่างนั้นอย่างนี้แต่เมื่อ ทำมาแล้วครับมันถึงรู้ว่าอ๋อ อันนี้เองใช้หนี้อันนี้เองใช้กิน
อืมเห็นไหมนี่คือสิ่งที่
ครับ
พี่ชายหลวงพ่อเขาทำมากับมือครับท่านผู้ชม ดูสิครับนี่คืออุโมงค์ต้นไม้ที่สวยสดงดงามนะครับ ซึ่งเขาเชื่อแล้วตอนนี้อย่างที่บอกว่าปลูกแล้วจะได้อะไรกินท่านผู้ชมครับ ดูสิครับ ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยตอนแรกเราทำยังไง ตอนแรกเลย
ตอนแรกๆนะครับไอตอนที่ <coughs> ไม่เชื่อ
อืม
ปลูกต้นไม้4 ต้นในหลุมเดียวก็ไม่เชื่อ
อืม
ท่านบังคับให้ปลูกก็ยังแอบถอนทิ้งอีกว่ามันจะกีดกันมันจะหงำกัน
อืม อืม อืมอืม
มันจะ เบียดกัน
อืม
โดยที่บอกว่าไม่ขึ้นอยู่แล้วจนถึงขนาดบอกว่าต้องถอนทิ้งเอาตีนเหยียบทิ้งอะไรบางไงแกล้งบอกว่ามันตายครับสารพัด
อืม อืม แกล้งบอ้กว่ามันตาย อืม อืม
ที่ผมจะต้อง
แก้ตัว
ทำแก้ตัวแล้วก็สารพัดที่จะ ทำให้มันตายไปเยอะๆเพื่อที่อะไรต้น
ให้มันตัวโตๆให้มันได้ตัวต้นโตๆใช่ไหม
ให้ต้นโตๆนะครับ
อืม
ให้ต้นโตๆ
เนี่ยท่านผู้ชมครับนี่คือสารภาพบาปจริงๆท่านมาดู โคกหนองนาธนาคารน้ำหลวงพ่อสังคมขุดเองครับตรงนี้พอแบ่งพื้นที่จากพี่ชายแล้วก็ตัดสินใจขุดมาดูต้นไม้8 ปีครับท่านผู้ชมที่ มีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงมันหงำกันไหมอย่างที่เธอคิดไหม
ครับ นี่ครับ
อืม
ต้นไม้
อืม
แต่ละต้น8 ปีนะฮะต้นประดู่มันก็ขนาดนี้ฮะมันก็ไม่หงำกันนะนี่ต้นตะเคียน
อืม
มันก็ไม่หงำ
มันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ครับ อันนี้ที่มันยังไม่ตายนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย นี่ปลูกใน4 ต้น5 ต้นด้วยซ้ำไปในหลุมเดียวเมื่อก่อนนี้ตรงนี้เป็นต้นกล้วยครับ
อืม
ที่นี่มันเมื่อมันโตขึ้นปุ๊บกล้วยมันก็จะตายไปหมดเหลือแต่ต้นไม้ครับ สาเหตุที่เราบางทีนี่ ผมไปถอนออกเพื่อจะให้มันมีลำเดียวอย่างนี้สวยๆอย่างนี้ แต่บางที
โดยคิดไม่ถึงใช่ไหมว่า
มันคิดไม่ถึงว่ามันเมื่อมันตายปุ๊บอ้าวหาต้นไม้ตรงนี้กูไปไหนตายครับ
ใช่เพราะมันมีต้นเดียว
มันมีต้นเดียว
แล้วตอนนี้เป็นไงเวลาปลูกโดนบังคับปลูกแล้วเป็นไงสวยไหมอุโมงค์ต้นไม้
รู้ มีความดีใจที่ยังไม่ถอนหมด
เห็นไหม ยังไม่ถอนหมด เพราะอะไรเพราะหลวงพี่มาตรวจเรื่อยๆ
ครับ หลวงพี่มาตรวจแล้วก็เอาไอ้ต้นนี้หายไปไหนหายไปไหนก็ต้องเอามาซ้ำมาเสริมอยู่ตลอด
ก็เลยเสริม ทั้งที่ตัวเองถอนทิ้ง
มันก็เลย ใช่ตัวเองถอนทิ้งตลอด
ท่านผู้ชมครับนี่คือความจริงที่พี่ชายหลวงพ่อได้สัมผัสและการปลูกต้นไม้ เห็นไหมครับสูงกลางเตี้ยเรียดินเขาเรียกป่า5ระดับถูกไหม
ครับ
ก็จะเป็นอุโมงค์ที่สวยงามอย่างนี้ท่านผู้ชมครับ
เมื่อเราต้องการจะมีข่ามีขิงมันก็อยู่ข้างล่างนี่แหละ
ใช่ตอนแรกๆเราได้กินผักใช่ไหม
ครับ ใช่เมื่อก่อนมะเขือมาอะไรปุ๊บเดี๋ยวนี้เราไม่อยากกินแล้วแค่ปลูกต้นสองต้นเราก็กินไม่หมด
ใช่
ไม่รู้จะกินขนาดไหน
ทั้งกินทั้งขาย
ครับทั้งกินทั้งขาย
เนี่ยครับ
ครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูต้นไม้ป่าเขาเรียกว่าป่าปลูกที่แบบไม่ต้องเป็นแถว ท่านผู้ชมไปดูการปลูกป่าแบบธรรมชาติที่สุด นะครับท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น ก็พี่ชายอีกนั่นแหละที่เป็นคนดูแลแต่หลวงพ่อเป็นคนบอกแบบปลูกว่าต้องปลูกอย่างนี้อย่างนี้นะ ต้องปลูกว่าอย่าไปเรียงแถวมันอย่าไปจับมันเคารพธงชาติหรืออย่าไปเอาต้นไม้เคารพ มนุษย์เนี่ยมนุษย์จะต้องเคารพธรรมชาติ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะไปดูป่าปลูกครับบนโคกหนองนาธนาคารน้ำก้าวตามรอยพ่อครับเป็นยังไงเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
ครับ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะเมื่อก่อนมัน
ครับ
คนดิบนะมันไม่เชื่ออยู่แล้ว
ขัดหูขัดตา
ขัดหูขัดตาไปหมดไม่เชื่อหรอก
และที่สำคัญขัดใจด้วยใช่ไหม
ครับขัดใจตัวเองไม่พอใจ จะทำทำไมใช่ไหมครับ เมื่อท่านให้ปลูกอย่างนั้นอย่างนี้อู้มันไม่ถูกใจก็ไม่รู้จะทำทำไม ครับ ก็ บางทีก็กั้นใจทำเพราะว่ามันเป็นที่ของท่านท่านว่าอย่างนี้ผมก็จำใจตายก็ตายช่างหัวมันอย่างนี้เพราะบาง
อยากให้มันตายเยอะๆด้วยเพราะจะได้ปลูกข้าวใช่ไหม
อยากให้มันตายเยอะๆเพราะจะได้ปลูกข้าวอีกครับ
ดังนั้น
ครับ
อย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้ 4 ปีกับ8 ปีเนี่ย
นี่ ครับนี่ มีข้างล่างก็มีเห็ดมีอะไรออกมาแล้วครับนี่เห็ดละโงกนะครับ
ครับ เห็นไหม กินได้เลย
เห็ดอันนี้ครับนี่ครับเห็ดกำลังเกิดนะครับ
ครับ มีเห็ด ครับ ทุกที่เลยท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับมีเห็ดมีอะไร
นี่คือปีที่8ซึ่งสวยงามมากเป็นป่าเขาเรียกว่าป่าแบบธรรมชาติครับ
ครับ
ดูสิครับเห็ดโอ้เยอะแยะซึ่งเราได้กินเห็ดโคลนเห็ดปวกเห็ด ทุกอย่างเลยเห็ดแดง
ครับนี่เห็ดปวกนะครับกำลังเกิดเห็ดปวก
นู่น ครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือความสวยงามอลังการของศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ แต่ท่านผู้ชมเอ้ยกว่าจะ ให้พี่น้องทุกคนได้เข้าใจแนวคอนเซปต์นี้ อย่างที่หลายคนมีปัญหาครับว่าพ่อแม่ไม่อนุญาตเธอจะบอกเขายังไง
แค่ตัดสินใจนี่ก็ยังลำบากแล้วผมไม่โทษเลยว่าทำไมถึงทำโคกหนองนาลำบากมากเพราะว่าตัวผมเองเจอกับปัญหาผมเองว่าจะต้องเสียไร่เสียนาจะต้องเสียค่าข้าวจะต้องเสียอะไรที่รายได้ต่างๆมันก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ย เครียดหนักมากเลยที่จะทำได้ถ้าผมไม่ถูกบังคับว่ามึงจะต้อง แบ่งกันอย่างนั้นอย่างนี้ผมไม่ทำเป็นอันขาดแต่เมื่อทำแล้วปุ๊บผมถึงเสียใจว่าโอ้ไม่น่าเลยไม่น่าไปขัดอย่างนั้นอย่างนี้เลยไม่น่าไป ขัดต่อความศรัทธาที่มีตามรอยพ่อเลยครับ นี่แหละครับทุกคนถึงบอกว่า มันทำลำบากถ้าทำแล้วมันสบายใจมาก ครับ
ดังนั้นอยากจะเชิญชวนผู้ที่กำลังลังเลใช่ไหมครับ
ครับ เชิญชวนเลยครับไม่พวกที่ลังเลนะครับปู่ย่าตายายพ่อแม่ที่กำลังอยากจะให้ลูกให้หลานทำนะครับเมื่อก่อนผมก็บอกว่าหลายคนก็บอกว่า เอ้ยปลูกต้นไม้ใหญ่แล้วมึงจะตัดได้เหรอ ทำไมจะต้องไปตัดมัน เพราะว่ามันโตขึ้นสวยงามแล้วทุกคนบอกว่าจะขายเท่าต้นเท่านั้นเท่านี้ไม่มีทางหรอกครับแค่ต้นไม้หักต้นหนึ่งน่ะยังเสียดายเสียใจเลยว่า มันเป็นเหมือนอย่างลูกชายลูกสาวของเราด้วยซ้ำไปเมื่อมันเกิดกล้าหน้าบานขึ้นมา ทุกคนจะตัดทำไม
ถึงยังไงก็ตามโยมพี่ตัดก็ตัดได้เพราะมันเป็นอยู่ในนส.3 เราครับ
ใช่ตัดก็ตัดได้มันเป็นนส.3
กับแค่ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแค่นั้นเองครับ
ต้นพยุง ต้นยางนาต้นอะไรตัดไปสิครับถ้าอยากตัดมันเป็นของเราเองป่าเราเอง
ใช่
ครับมันไม่ยากที่จะตัดแต่ยากไอ้ที่จะเกิด
ไปดู ยากที่จะเริ่มปลูก
ใช่เริ่มที่จะปลูก
เห็นว่าปลาสวายในโคกหนองนาศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์เนี่ยตัวละ 4-5 กิโลเลยเหรอ
ครับมันมีหมดทุกปลาทั้งปลาหมึกปลาสวายปลา นิลปลา จีนปลาอะไรเราปลูกสารพัดปลานะครับเรา
โอ้โห
เลี้ยงสารพัดปลาเลย
นี่คือสะดือน้ำธนาคารน้ำอีกที่หนึ่งครับท่านผู้ชม
เราจะต้องทำในบ่อหนึ่งก็หลายบ่อนะครับ
ไหล
ที่ของเรามันมีเจาะสะดือที่สำคัญจะต้องเจาะสะดือเจาะสะดือทำให้น้ำไม่ขาดเขินนะครับทำให้น้ำมีอยู่ตลอด
สะดือเจาะสะดือ ครับสะดือน้ำ เยี่ยมมากครับท่านผู้ชมวันนี้ 20 นาทีครับ อยากจะเห็น ว่ากว่าจะมาเป็นศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์เนี่ย ฟันฝ่าอุปสรรคตั้งแต่ ความเข้าใจของญาติพี่น้องของหลวงพ่อ แล้วก็ที่สำคัญครับ วิธีการ กว่าจะให้พี่ชายที่ ถึงแม้ศรัทธาอยู่แต่ไม่เชื่อ ต้องทำให้ดูดังนั้นวันนี้ อยากจะให้พี่สงครามมาสรุป ให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับฟังนี่ว่ายังไงอ่ะ สรุปซิว่าถ้าเป็น
ครับ
ตอนนี้
สรุปนะครับ ที่พี่น้องทุกคนนะครับกำลังลำบาก ผมเข้าใจนะว่าเศรษฐกิจทุกวันมันลำบาก เพราะว่า หนี้สินมันเยอะ มันลำบากเพราะหนี้สินนี่แหละ ผมก็ยังเคยคิดบอกว่า ถ้ามีใครเอาเงินมาให้เราครอบครัวละล้านละล้านละล้าน เอาไปใช้หนี้ใช้สินก็คงจะมีความสุข แต่มันก็คงเป็นไปลำบากเป็นไปได้ เราจะต้องหาความสุขของเราเอง ครับ การที่ทำอย่างนี้นะครับ บางทีนะครับ ถ้าทุกคนทำได้ จะต้องทำใจอย่างมาก ครับ เมื่อทำได้ปุ๊บความสุข ทุกคนต้องการความสุขอยู่แล้วในครอบครัว เมื่อก่อนผมหาเงินหาทองเป็นแสนเป็นล้าน เพื่อจะมีความสุข แต่ความสุขอันนั้นมันไม่ใช่ ความสุขอันนั้นเมื่อได้มาก็ต้องหายไป เมื่อได้มาก็ต้องเสียไป ครับ แต่ความสุขอันนี้มันยั่งยืนนะครับ ตื่นนอนขึ้นมาปุ๊บก็เข้าสวน เข้าดูต้นไม้เก็บเห็ด ครับ อยากขายก็เอาไปขาย อยากกินก็เอามากิน เหลือกินก็ขาย เหลือขายก็เก็บ ครับ
ที่สำคัญต้องเริ่มทำเลยใช่ไหม
ที่สำคัญต้องเริ่มทำนะครับ
อย่ารอ
อย่ารอผม <laughs> ถ้ารอแล้วเสียใจเพราะว่าอายุเรามากขึ้นเรื่อยๆ
เพราะ ถ้ารอแล้วจะเสียใจอย่างเธอ
เราจะมีเวลาปลูกต้นไม้ ดูแลต้นไม้ ดูแล สิ่งต่างๆของเราได้ขนาดไหน เพราะว่าผมเข้าใจทุกคนลำบากใจมากในการทำแล้วกูจะกินอะไรเอาอะไรใช้หนี้นี่เป็นหลักคืออะไรใช้หนี้ แต่ถ้าเราทำเสร็จแล้ว ยอดหนี้นะครับ จะกระจอกมาก
ค่อยๆลดลงลดลงใช่ไหม
จะลดลงหนึ่งเอาถ้าคุณขยันใช่ไหมเลี้ยงปลาในบ่อที่เราขุดโคกแล้วไงสองเลี้ยงไก่สามเลี้ยงเป็ดสี่เลี้ยงกบ ครับห้าต่อยอดด้วยการเพาะพันธุ์เมล็ด ที่ต้นไม้เราเกิดแล้วมันออกลูกออกผลมาก็ไปเพาะขาย ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่เงินหมด ถ้าคิดเรื่องเงินนะครับ มีเงินมากกว่าที่เราจะไปหาข้างนอกตามโรงงาน ไหนจะมีความสุขไหนจะกินเป็ดกินไข่ไหนจะกินปูกินปลาไหนจะมีกบขายไหนจะมีโอ้สารพัดเงินเลยครับ ที่บอกว่ามีความขยันขนาดไหนแค่นั้น ถ้าขยันเท่าที่ไปทำโรงงานมาเถอะครับ มาทำโคกหนองนาของเรา ครับ จะมีความสุขที่ยั่งยืนร่มเย็นเป็นสุขมากเลย
เอาละขอบคุณมากครับพี่สงคราม